สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับ ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะ ถ้าเปิดตัวจารชนผู้มั่งมีมาใหม่ทุกคน โคตรเท่แล้วก็อลังการมากนะคะ มาพร้อมกับไอซ์วอลสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมนี้เราจะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ มาแล้วครับผม มาในส่วนของตู้ แปดที การันตีนะคะ บอกเลยว่า โอ้โห ถ้าเขาอลังนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงนะคะ นี่ดูเต็มๆดีกว่า ฟึ้ม โอ้โห คลังสมบัติอ่ะ โอ้โห แลดูรวยครับผม เออ ไงล่ะ โคตรก๊อตด้า เออ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ไอซ์วอล นะครับ นี่ เฮ้ย มันแลดูเหมือนมีมิติด้วยทุกคนเห็นไหม สังเกตดีๆดิ เห็นปะ เอ้ย นี่สวย สวย สวย เออ นี่สวย สวย โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้พี่แก้วจะหมดเท่าไหร่นะคะ จริงๆอยากได้ทั้งสองอันเลยอะ <laughs> เออ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน พี่แก้วนะคะ มีเพชรอยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะครับ เจ็ดสิบสี่ เพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่ เอานี้กับนี้ออกแล้วกัน อืม โอเค ฟึ่ม เก้าเพชรแรกครับผม ถ้าเก้าเพชรออกอะไรก่อนก็เอาอันนั้นเนาะ มันไม่ออกอะดิ <laughs> ต่อไปครับ สิบเก้า เพชรครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมานะคะผม แล้วก็ สี่สิบเก้า เพชรครับ ใครหมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ เออ เก้าสิบเก้า ครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเลยนะ นี่พูดเหมือนได้แล้วเลยอะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ โอ้โห นึกว่าจะมา ไม่มาครับ สามร้อยสี่สิบเก้า ครับ อยู่แล้วแหละ นั่นก็ต้องปืนคู่อะเนาะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ โอ้โห และ หกร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม เรียบร้อยเหมาตู้ นี่ถ้าไม่ติดว่าสวยก็ไม่เหมาหรอกนะ แล้วเราก็โรคแพ้ไง โรคแพ้ความเท่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่า เหลือเพชรอยู่ที่ หกเจ็ดห้าสอง กิจกรรมนี้เหมาตู้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนะครับ หนึ่งเก้าสองสอง นะคะ เดี๋ยวพี่แก้วลองใส่ให้ดูว่า เวลาใส่แล้วมันสวยไหม อืม ถ้าเปิดตัว อันนี้ยังใช้ไม่คุ้มเลยอ่ะ อันใหม่ขยันมาซะด้วยนะ อันเมื่อกี้ยังใช้ไม่คุ้มเลย อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองยืนแบบ นี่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  ว้า ว้า โอ้โห โอ้โห อื้อหือ มาแล้วจ้า คนรวยมาแล้วจ้า ใครรออยู่หรือว่าชอบก็อย่าลืมมาดูคลิปนี้แล้วก็ไปตัดสินใจกันอีกทีนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวัน คลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น